สีไพรเป็นภูมิแพ้ นะฮะ แพ้อาหารแล้วก็มีกระเพาะอาหารกระเพาะลำไส้
กระเพาะด้วยค่ะลำไส้
กระเพาะด้วยลำไส้ด้วยอักเสบนะฮะเป็นยังไงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เป็นประมาณ10 ปีแล้วค่ะ
ประมาณ10 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ คือเป็นทางกรรมพันธุ์ค่ะ
กรรมพันธุ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อาการเป็นยังไงครับ
อันนี้จามค่ะ
อืม
จามตื่นเช้ามาก็จะจามแล้วก็เป็นน้ำใสๆออกมาจากจมูก
อือฮึ
คือก้มนี้น้ำไหลจมูกเลยอะแล้วก็จามคือจามประมาณ10 ทีติดต่อกันเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ตื่นเช้ามาเงี้ยเอาแล้วคนข้างบ้านก็จะ <laughs> แบบตื่นเช้ามาไม่ได้เลยคือ
อืม
จามก่อนเลยอันดับแรก
นอนห้องแอร์เปิดพัดลมอะไรยังไงหรือเปล่าฮะ
อ๋อคือนอนห้องแอร์ก็ไม่ได้
อ๋อห้องแอร์ก็ไม่ได้นอน
ค่ะ
นะครับแล้วนอนมีพัดลมเป่าหรือว่ายังไง
มีพัดลมเป่าก็แสบจมูกเงี้ย
อ๋อก็นอนพัดลมเป่าแสบจมูกอากาศเปลี่ยนหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวเป็นยังไงไหมฮะ
ค่ะ ถ้า ลมฟ้าลมฝนมานี่ก็จามรอไว้ก่อนแล้ว
อืมอืม
แล้วก็จะปวดหัวด้วย
ทุกเช้า
ทุกเช้าค่ะ
แล้วระหว่างวันเป็นยังไงบ้างครับ
ระหว่างวันถ้ากลางวันเนี้ยไม่เป็นไรแต่ถ้ากลางคืนอากาศเย็นๆก็จะคัดจมูก
จะคัดจมูกอีกนะฮะพอเวลาจามทีคัดจมูกทีทานยาอะไรฮะ
แล้วก็ คัด ทานยาแก้แพ้ค่ะ
เม็ดสียังไงฮะ
สีเหลืองค่ะ
เม็ดสีเหลืองนะครับอ่าฮะ
แล้วก็หาหมอประจำ
ทาน หาหมอประจำ
ค่ะ
นะครับเป็นหวัดง่าย
เป็นหวัดง่ายแล้วก็ติดหวัดง่ายด้วยค่ะ
อืม
คือถ้าคนข้างๆนั่งเนี่ยถ้าเขาเป็นหวัดจามถ้าเขาเป็นหวัดแบบไอไอเงี้ย
แป๊บเดียวติดเลย
คือแป๊บเดียวติดเลยค่ะ
อ๋อทรมานไหมฮะ
โอ้โหทรมานมาก
กรรมพันธุ์ภูมิแพ้นี่เป็นกรรมพันธุ์
ไม่น่าจะเป็นกรรมพันธุ์นะคะ แต่อันนี้อาจจะมาเกิดขึ้นทีหลัง
อืม
แต่บางคนจะสังเกตได้ว่าเป็นตั้งแต่เด็กๆก็มี นั่นก็คือแปลว่าระบบภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยมันไม่สมดุลมาตั้งแต่เด็กๆ
ครับ
แต่บางคนก็มาเป็นเมื่อโตขึ้นนะคะ
อืม
เมื่อเจอมลภาวะอะไรเยอะๆนะระบบภูมิคุ้มกันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้
ครับ
อย่างลักษณะของน้องนะคะ ก็คือน่าจะมี TH2 เด่นขึ้นมา พอ TH2 เด่นมันก็จะกด
อืม
TH1 ใช่ไหมฮะ ทีนี้ TH1 เนี่ยมันสำคัญในการไปกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวอื่นๆ ให้กำจัดเชื้อโรค
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างน้องบอกว่าเนี่ยพอคนจามแป๊บเดียวติดละนะฮะ นั่นก็คือ TH1 เนี่ยทำงานได้ไม่เพียงพอเพราะว่ามันโดน
อืม
TH2 กดอยู่ และ TH2 เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ขึ้นมา
ครับ แล้วไอ้ยาแก้แพ้มันไม่ไปช่วย TH1 TH2 เนี่ยเหรอฮะ
มันจะไม่มีผลเลย ยาแก้แพ้นี่จะเป็นยาที่ระงับอาการที่เกิดขึ้น
อืม
อาการที่เกิดขึ้นเช่นมีอาการคันมีอาการคัดจมูกมีน้ำมูกไหลนะคะมีบวมตามตา
น้ำมูกไหลอ่าฮะ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะระงับอาการอันนี้พอหมดฤทธิ์ยาปุ๊บอาการพวกนี้ก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิม
คือถ้าเหมือนวิทยุก็คือกด pause ไว้เฉยๆ ใช่ไหมฮะกดให้มันหยุดเล่นชั่วคราว
ค่ะ
แต่พอยาหมดฤทธิ์ก็เหมือนกดปุ่มนี้ออกมันก็เป็นต่อ
ใช่ ค่ะคือยาส่วนใหญ่มันจะไประงับปลายเหตุนะฮะ
ครับ
มันจะไม่ไปแก้ไขที่ต้นเหตุ
อืม
นะฮะ
โอ้งั้นเลิกกินยาดีกว่าฮะ
จริงๆเลิกจริงๆก็ไม่ได้เพราะยาบางครั้งก็สำคัญ
เดี๋ยวอาจารย์อำไพไม่มีอาชีพ
นะคะ
ตกงาน
เดี๋ยวตกงาน <laughs> คือบางครั้งมันสำคัญถ้าอาการนั้นมันรุนแรง
<laughs> ครับครับ
บางทีมันอาจจะก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิตหรือก่อให้เกิดอาการทรมานเราต้องระงับไว้ก่อนเลยอย่างบางคนที่เป็นไมเกรนอย่างหนักหน่วงเนี่ยนะคะ
อืม อืมอืม
บางทีมันปวดซะอยากจะเอาหัวชนฝาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
มันก็ต้องระงับอาการไว้ก่อน
อืมซึ่ง
แล้วเราค่อยหาสาเหตุแล้วค่อยแก้ที่สาเหตุทีหลัง
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รับประทานบิมอยู่แล้วนะครับก็อย่าเพิ่งลดยาหมอนะครับจนกว่าหมอจะสั่งแล้วอาการของคุณศรีไพรเองมาเริ่มรู้สึกว่าอยากจะรักษาแบบจริงๆจังๆเมื่อไหร่ หรือว่ามารู้จักกับบิมได้ยังไงฮะ
ก็รู้จักกับพี่คนหนึ่งเมื่อเดือนเมษายนค่ะ
ครับ
ก็พี่ก็ไปแนะนำแต่ ก็ไม่เชื่อค่ะคือว่าจะมียาอะไร รักษาได้เพราะว่า ไปหมอเขาบอกว่า ไม่มีทางหายคือว่าเป็นตลอดชีวิตยันตายอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ ครับ
คือว่าเป็นโรคประจำตัวเลย
อือฮึ
ก็ยังเพราะว่ายังไม่เชื่อพี่เขาที่
ครับ
นี่ก็ พอพี่เขาบอกว่ามีคนหายแล้วนะ เขาทานตัวบีมเนี้ยคือว่าหายแล้วอันนี้หนูก็
อืม
คิดว่าคงจะลองดูสั
สักนิดนึง
กนิดนึง
อ่าอ่า
<laughs> ก็ทานอาทิตย์แรกๆก็ คือทานเช้าสองเย็นสอง
ครับ
แล้วก็ น้ำ ค่ะ
อืม
อาการจามก็หาย
อือฮึ
แล้วก็กระเพาะก็เบาขึ้น
อืม
คือจะเป็นท้องอืดอย่างเงี้ยคือก็เบา
เบาขึ้น
เบาขึ้นแล้วก็พอทานอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สองก็
อ่าฮะ
จมูกก็ยังไม่ได้กลิ่น คือจมูกไม่ได้กลิ่นด้วย
อืม
อาทิตย์ที่สองก็ยังก็โทรมาหาพี่ก็บอก ยังไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมาเลยเงี้ย
เอออ่าฮะโกรธละอ่ะ หลอกฉันนี่ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้วเขาตอบว่ายังไงฮะ
เขาบอกว่าลองบอกหนูก็บอกว่าอาการเป็นยังไงหนูก็บอกว่าแต่คือว่าไม่จามแล้วหายใจโล่งใช่หายใจโล่ง
อืมก็ดีขึ้นแล้วอ่ะเออ
ก็ลองคิดว่า อ่ะตอนแรกคิดว่าจะหยุดเหมือนกันน่ะ2 อาทิตย์แรกเพราะว่า
อือฮึ
ทานมาหลายตัวแล้วไง ก็คิดว่าจะหยุดนี่ก็คือเสียดายไง
ลงทุนไปแล้วนี่
เสียดายลงทุนไปแล้วก็
2 ขวดแล้ว
เอา
<laughs> อ่ะ
<laughs> เอาให้หมด
อ่าอ่า
<laughs> ลองอีกสัก นั่นหนึ่งอีกสักขวดหนึ่งก็
อีกสักขวดหนึ่ง
จมูกได้กลิ่น
อือฮึ
จมูกได้กลิ่นก็โอ้โหดีใจ
อ๋อ
<laughs> ดีใจมากเลยอะแบบจมูกไม่ได้กลิ่นมาประมาณ3 ปีแล้วค่ะ
โอ้โห โชคดีจังเลยนะฮะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องได้กลิ่นอะไรที่ไม่ดีเข้าไปเออ3 ปีได้กลิ่นละ
3 ปีค่ะ
เริ่มรู้สึกเสียใจไหมฮะ
อืมดี
<laughs> อ่ะได้กลิ่นหอมๆดีกว่านะฮะแล้วโทรกลับไปบอกเพื่อนพี่คนนั้นไหมฮะ
<laughs> ค่ะ โทรค่ะ
อืมทุกวันนี้แหละครับภูมิแพ้
ก็คือ ทุกวันนี้ก็ภูมิแพ้ก็ คือว่าหายแล้ว คือว่า
ไม่จามไม่ไอ
ไม่จามไม่ไอแล้วก็ไม่ติดหวัดง่ายด้วย
อืมแข็งแรงดี
ใช่ค่ะ
นะครับอาจารย์ครับบิมเข้าไปทำอะไรในตัวของคุณศรีไพรบ้างครับ
ค่ะอาการภูมิแพ้ของคุณศรีไพรนี่ก็เหมือนกับที่บอกนะคะว่า TH2 มันเด่นขึ้นมา พอมันเด่นขึ้นมามันก็ก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้ต่างๆขึ้นมาได้นะคะ บิมก็เข้าไปปรับ บิมจะไปเพิ่ม TH1 ขึ้นมานะคะมันก็จะกด TH2 ให้ลดลง
ครับ
นะคะพอมันกด TH2 ให้ลดลงอาการต่างๆจากที่มันเกิดจาก TH2 มันก็หายไป
อืม อืม
นะมันก็ลดลงไปด้วยนะ
ก็คือ พอ ภูมิคุ้มกันมันสมดุลนะครับเราคงไม่เห็นภาพหรอกว่าไอ้ TH1 TH2 นี่มันเป็นยังไงในตัวเราอะแต่คือ ถ้ามันสมดุลโดยธรรมชาติอันเนี้ยมันเป็นกระบวนการของร่างกายที่มันปรับกันเองนะครับอาจารย์ได้พูดถึงทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันอยู่ในห้องทดลองแต่ในร่างกายเราเนี่ยเราจะรู้ได้ว่าเราปกติก็คือเราไม่มีอาการผิดปกตินั่นเอง นะครับ
จริงๆที่คุณต้นพูดถูกนะ TH1 TH2 เนี่ยเราไม่มีทางวัดได้เลย
อืม
แล้วก็ยิ่งถ้าหากว่าไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยยิ่งไม่มีทางรู้เลย
ครับ
แม้แต่นักภูมิคุ้มกันวิทยาเนี่ยก็ไม่สามารถวัด TH1 TH2 ได้
อืม
นะครับว่ามันมีเพิ่มมากขึ้นน้อยลงอย่างไร
ครับ
แต่นักภูมิคุ้มกันวิทยาเขารู้ว่าไอ้ TH1 TH2 มันหลั่งสารอะไรออกมานะฮะ
อืม
แล้วเขาก็วัดไอ้ปริมาณสารที่มันหลั่งออกมานี่แหละ
อืมฮึ
นะฮะ แล้วก็แปลกลับไปว่าโอเคสารตัวนี้มันหลั่งเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่น มีอินเตอร์เฟอรอนแกมมาเพิ่มขึ้นมี TNF อัลฟาเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
ซึ่งก็เป็นต่างก็เป็นสารซึ่งหลั่งโดย TH1 ทั้งนั้น
ครับ
เมื่อมันมีปริมาณเพิ่มขึ้น TH1 มันก็เพิ่มมากขึ้น
อืมฮึ
นะฮะ ในขณะเดียวกันถ้าหากว่ามันมีปริมาณของ interleukin 4 interleukin 5 interleukin 13 นะเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะ เขาก็บอกว่ามันมี TH2 เพิ่มมากขึ้นนะครับ
สอง อืม
เราก็วัดกันตรงนี้นะครับ
ครับ
นะไม่ใช่เราจะไม่บอกเลยเราจะไม่สามารถบอกเลยว่ามี TH1 แค่ล้านแค่กี่ล้านเซลล์
อืม
TH2 กี่ล้านเซลล์
ครับ
นะครับปัจจุบันนี้จนกระทั่งปัจจุบันนี้ยังไม่มีที่การไหนที่สามารถวัดตรงนั้นได้
ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดคุยกันตรงนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลายๆที่เนี่ยเขาก็พยายามที่จะชักจูงให้ข้อมูลแต่อย่างน้อยของเราเองเนี่ยมีหลักการทางวิทยาศาสตร์
ครับ ครับแล้วเราก็วัดจริงๆนะฮะเราไม่ใช่ทายเอานะฮะ
ครับ อืม
จริงๆผมต้องเรียนว่าครั้งแรกก็ทายว่ามันจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
แล้วพอไปวัดมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ
อืมอืม
ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็อยากจะเรียนว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราเราใช้ศาสตร์ของภูมิคุ้มกันวิทยาขั้นเทพ
ครับ
ในการดูในการพัฒนามันนะครับผมต้องบอกว่าขั้นเทพเพราะว่าผมเคารพอาจารย์วัชระ
อืม ครับ
เพราะภูมิความรู้ของอาจารย์วัชระนี่ระดับ
สุดยอด
นักวิทยาศาสตร์ดีเด่นแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ผมก็อยากจะให้ผู้บริโภคนะภูมิใจว่าได้ใช้ผลงานของนักวิทยาศาสตร์ขั้นเทพในการช่วยพัฒนาครับ
ครับ ครับ